สวัสดีครับเพื่อนๆ ใครอยากเติมคุกกี้รันแบบเติมสนุก ไม่สะดุด ต้องที่ CookieLand Shop เท่านั้นนะครับ ใครสนใจอยากเติมแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ ขอฝากไว้ด้วยครับ เพื่อนๆ คนไหนเล่นเกมที่มี auto แต่ไม่มีเวลา ผมขอแนะนำนี่เลยครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับ ที่จะมาช่วยคุณให้สบายขึ้นนั่นเอง ปิดเน็ตปิดมือถือไปแล้วก็ยังช่วยฟาร์มได้นะครับ มีทั้งใน Android PC iOS เลยนะครับ หรือใครอยากเปิดคุกกี้รัน 2 จอแบบที่ผมเคยทำก็ทำได้เช่นกันนะครับ ส่วนแพ็กเกจก็มีหลากหลายราคาตามกำลังทรัพย์ของเราเลยนะครับ แต่ถ้าอยากคุ้มค่าผมขอแนะนำ MVIP นะครับ แพงกว่าแต่สบายกว่าสะดวกกว่า แล้วก็สเปคแรงกว่าเกือบ 3 เท่าเลยนะครับ ถ้าใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาวิ่งเบรกเอาวิกฤตแห่งดาวสตีเวียนะครับ เป็นเซตคุกกี้ epic ล้วนนะครับ จะมีตัวไหนอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผลัดแรกเป็นปลาไหลนะครับ สมบัติตามนี้เลยนะครับ ให้สไลด์เก็บลูกไฟช้านะครับ แล้วก็ให้วิ่งด้านล่างจนกว่าแม่เหล็กจะหมดนะครับ ให้สไลด์เก็บลูกไฟช้านะครับ เก็บลูกไฟแล้วให้วิ่งด้านล่างนะครับ ปล่อยตรงนิดนึงแล้วกระโดดหนึ่งจังหวะนะครับ พอลูกไฟเข้าตัวแล้วเนี่ยให้กระโดดอีกหนึ่งจังหวะดูดหมีลุงด้านบนนะครับ กระโดดหนึ่งจังหวะทุกกองเยลลี่เลยนะครับ เก็บลูกไฟแล้ววิ่งด้านล่างนะครับ กระโดดหนึ่งจังหวะไปเรื่อยๆนะครับ เก็บลูกไฟแล้ววิ่งด้านล่างนะครับ เห็นสิ่งกีดขวางแล้วกระโดด2จังหวะนะครับ หลังจากนั้นให้กระโดดอีก2จังหวะ กระโดด1จังหวะไปเรื่อยๆนะครับ ให้ข้ามลูกไฟลูกนี้นะครับ ไม่ต้องเก็บ กระโดด2จังหวะเข้า bonus time ครับ ลงจาก bonus time ให้กดออกเกมได้เลยครับ ผลัดที่2นะครับ เป็นอัศวินสมบัติตามนี้เลย ส่วนพรแคนดี้เนี่ยใช้เป็นเพิ่มแต้มเยลลี่เมื่อพุ่งนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ให้สไลด์จนกว่าจะเข้า bonus time นะครับ ให้สไลด์ข้ามดวงไฟทำลายนะครับ ถึงแท่นแรกนะครับให้กระโดด1จังหวะพอถึงวงล้อใหญ่เนี่ยให้กระโดดอีก1จังหวะนะครับ ไปตรงนี้นึงนะครับพอถึงวงล้อเล็กอันแรกเนี่ยให้กระโดด1จังหวะแล้วก็พอถึงระหว่างวงล้อใหญ่2อันเนี่ยให้กระโดดอีก1จังหวะนะครับ กระโดด2จังหวะเก็บตัวใหญ่แล้วกระโดด1จังหวะไปเรื่อยๆครับ วิ่งด้านล่างนะครับ เก็บลูกไฟแล้วให้วิ่งปกตินะครับไม่ต้องกระโดด วิ่งเลยไปแท่นนิดนึงแล้วกระโดดหนึ่งจังหวะดูด bonus time มานะครับ คุกกี้ลงพื้นแล้วกดออกเกมได้เลยครับ ผลัดที่ 3 นะครับ เป็นแบล็คเบอร์รี่สมบัติตามนี้เลยนะครับ ส่วน Point Candy ใช้เป็นเพิ่มคะแนนเยลลี่หมีทั้งหมดนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ กระโดด 2 จังหวะก่อนถึงเยลลี่หมีเขียวนะครับ หลังจากนี้นะครับให้เก็บลูกไฟที่เพิ่มเลือดเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกไว้อีกทีหนึ่งนะ วิ่งถึงหัวแมงปอแล้วนะครับ กระโดด 2 จังหวะเข้า bonus time ลงจาก bonus time แล้วให้กระโดด1จังหวะไปเรื่อยๆครับ ข้ามลูกไฟนะครับ กระโดด1จังหวะไปเรื่อยๆครับ กระโดด2จังหวะแบบย้อยข้ามลูกไฟนะครับ ไม่เก็บลูกไฟข้างหน้านะครับให้ข้ามไปนะ กระโดด1จังหวะลงด้านล่างนะครับไม่เก็บลูกไฟนะครับ กระโดดตามแนวหมีเขียวได้เลยนะครับ ข้ามลูกไฟนะครับ ให้สไลด์ข้ามลูกไฟนะครับไม่ต้องเก็บนะ ให้กระโดด2จังหวะลงสปริงข้ามลูกไฟนะครับ เก็บหมีลุง2อันแล้วบินเก็บลูกไฟนะครับ ลงพื้นแล้วกดออกเกมนะครับ ผลัดที่ 4 เป็นพีชนะครับ สมบัติตามนี้เลย ส่วนพรแคนดี้ผมใช้เป็นเพิ่มแต้ม skill นะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ระหว่าง skill นะครับ พยายามเก็บหมีเขียวหลังฉากด้วยนะครับ ลง bonus time แล้วกระโดดหนึ่งจังหวะไปเรื่อยๆนะครับ skill จะใช้ตรงไหนก็ได้นะครับ จะตามคลิปหรือไม่ตามคลิปก็ได้นะครับ ไม่ได้ fix อะไรขนาดนั้นเนาะ pattern นี้นะครับให้กระโดดหนึ่งจังหวะ ตรงนี้ถ้า skill เหลือให้ใช้ skill หนึ่งครั้งนะครับ กระโดด2จังหวะไปเรื่อยๆครับ กระโดด1จังหวะไปเรื่อยๆครับ เลือดเหลือ1ไป0กระโดดยื้อ2จังหวะนะครับ ตีตัวสุดท้ายแล้วกระโดด3จังหวะแล้วปล่อยนะครับแล้วก็กระโดดยื้ออีก2จังหวะ กระโดด1จังหวะไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมใช้ skill สุดท้ายนะครับ กระโดดยื้อ2จังหวะนะครับ ผลัดสุดท้ายนะครับเป็นวิปปิ้งครีมผมใช้พรแคนดี้เพิ่มคะแนนเยลลี่ทั้งหมดนะครับ สมบัติตามนี้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ pattern นี้นะครับให้กระโดด2จังหวะแบบช้า pattern นี้นะครับปล่อยตรงนี้นึงแล้วกระโดด2จังหวะ skill จบปล่อยวิ่งด้านล่างนะครับ เก็บตัวใหญ่แล้วให้กระโดด1จังหวะไปเรื่อยๆ กระโดด2จังหวะไปเรื่อยๆครับ ให้กระโดดตามแนวหมีเขียวนะครับ กระโดด2จังหวะไปเรื่อยๆนะครับ เลือดเหลือ1ไป0กระโดดยื้อ2จังหวะครับ กระโดด2จังหวะแบบย้อยนะครับ เก็บปาร์ตี้หมีเขียวด้านล่างด้วย กระโดด1จังหวะไปเรื่อยๆครับ skill ใกล้จบบินสูงชิดขอบจอบนปล่อยตกนิดนึงแล้วกระโดดยื้อ2จังหวะนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับ Breakout Stevia นะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย